อ้าวเอ
อ้าวเอ๋
ไปไหนมาทางนี้หน่อย
เออ
นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยอย่าบอกนะว่ามาจองบูธขายเหล้าขายเบียร์แข่งกับฉันอะ
ทำไม แกขายได้ฉันก็ขายได้ฉันจองบูธแล้วด้วยและใหญ่กว่าของแกอีกด้วย
แต่ยังไงแกก็ขายไม่ได้เพราะแกไม่มีใบอนุญาตขายสุราฉันน่ะมี
ไม่มีแล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรด้วยทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ขาย
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
พอเถอะครับไม่ต้องเถียงกัน ถึงจะมีใบอนุญาตหรือไม่มีใบอนุญาตก็ตาม ใครจะผิดหรือถูกเราจะมาฟังท่านผู้รู้ว่าผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2551 หรือไม่
ครับ โดยปกติ การ จัดบูธขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยจัดเป็นโต๊ะเป็นซุ้มหรือเป็นบูธตามงานเทศกาลต่างๆซึ่งโดยปกติมักจะมีการจัดติดต่อกันหลายวัน จะมีทั้งกรณีที่ขอใบอนุญาตจำหน่ายสุราถูกต้องจากกรมสรรพสามิต และไม่มี การขอใบอนุญาต สำหรับกรณีที่ไม่มีการขอใบอนุญาต จะเป็นความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วคือตามพรบสุราพุทธศักราช 2493 แต่กรณีที่มีการขอใบอนุญาต ก็ไม่ใช่ ไม่มีความผิดนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ขอใบอนุญาตโดยระบุสถานที่หนึ่งไว้ แล้วไปเร่ขายในอีกสถานที่หนึ่งซึ่งแตกต่างกัน ก็จะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พุทธศักราช 2551 มาตรา 30 อนุ 2 เช่นเดียวกัน ซึ่งจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
เห็นไหมถึงแกจะมีใบอนุญาตจากกรมสรรพสามิตแต่แกก็เปิดบูธขายไม่ได้ เพราะแกไม่ได้ทำเรื่องขออนุญาตขายในสถานที่จัดงาน
เออจริงว่ะซวยเลยเราทำไงดีวะ
เออจริงสิ ฉันเพิ่งนึกได้ เรายังพอมีเวลาทำเรื่องขออนุญาตที่กรมสรรพสามิต แล้วฉันบอกแกทำไมวะเนี่ย
อย่าคิดมากเด้คนเราค้าขายเหมือนกันร่วมมือกันดีกว่าจริงไหมเพื่อน
ถูกต้องนะครับ มาจับมือกันหน่อย เพื่อมิตรภาพของสองนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่
ชัดเจนนะครับการมีใบอนุญาตขายสุรานั้นหากได้รับอนุญาตขายในสถานที่หนึ่งแต่ไปขายในอีกสถานที่หนึ่งก็เป็นความผิดตามกฎหมายโดยถือเป็นการเร่ขาย